สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนจากในหนังสือ Activity Book จากหน้าที่ เจ็ด ถึงหน้าที่ เก้า ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ เจ็ด นะคะ Activity ที่ หก นะคะ เขาให้พวกเราเนี่ยสร้างคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะ จากตัวอักษรที่เขากำหนดให้นะคะ โดยที่นักเรียนสามารถใช้ตัวอักษรในแต่ละข้อซ้ำกันได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง ค่ะ คุณครูหาได้ สาม คำ คือคำว่า driver soldier แล้วก็คำว่า guide นะคะ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละข้อนะคะ เด็กๆจะต้องหาคำศัพท์อย่างน้อยข้อละ สอง คำนะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ คำว่า dentist แล้วก็คำว่า nurse นะคะ หรือว่าใครจะหาเพิ่มเติมคือคำว่า waiter หรือว่า writer ก็ได้นะคะสำหรับข้อที่ สาม นะคะ จะมีทั้งหมด สาม คำนะคะ คือคำว่า doctor carpenter แล้วก็คำว่า cook นะคะ หรือใครจะเพิ่มเติมคำว่า actor ไปก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่ สี่ จะมี สาม คำค่ะ คือคำว่า farmer barber fruit seller นะคะ ที่แปลว่าแม่ค้าผลไม้นะคะ ส่วนข้อที่ ห้า นะคะ จะมี สอง คำนะคะ คือคำว่า dressmaker hairdresser ที่แปลว่าช่างทำผมนะคะ แล้วก็ข้อที่ หก จะมีทั้งหมด สาม คำค่ะ คือคำว่า postman police แล้วก็ pilot นะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปด activity ที่ เจ็ด นะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ ในหนังสือเรียน Students Book นะคะ หน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า มาเขียนเรียงตามลำดับตัวอักษรให้ถูกต้องนะคะ
เปิดพัดลมก่อน
โดยพยัญชนะนะคะ ตัวอักษรนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง จะเป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A B C D E F G นะคะ ส่วนกลุ่มที่ สอง จะต้องขึ้นต้นด้วยตัว H I J K L M N O P ค่ะ และกลุ่มที่ สาม นะคะ จะต้องเป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว Q R S T U V W X Y แล้วก็ตัว Z นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆนำคำศัพท์ที่หาได้จากในหนังสือเรียนหน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า มาเรียงกันตามพยัญชนะในพจนานุกรมนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้า นะคะ Activity ที่ แปด ค่ะ ให้นักเรียนดูรูปเงาของบุคคลในภาพนะคะ ที่มีอาชีพต่างๆ แล้วช่วยวาดสิ่งของที่ขาดหายไป เติมในแต่ละภาพให้สมบูรณ์นะคะ มาดูรูปแรกค่ะ รูปแรกเป็นรูปของพยาบาลค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า nurse นะคะ N U R S E นะคะ สิ่งของที่หายไปในมือของคุณพยาบาลก็คือปรอทวัดไข้ค่ะ ในรูปของ เอ่อ ข้อ B นะคะ ให้นักเรียนวาดประหลอดวัดไข้ลงไปนะคะ ส่วนข้อที่สองเป็นรูปของตำรวจจราจรในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า traffic policeman นะคะ T R A F F I C P O L I C E M A N นะคะ อ่านว่า traffic policeman นะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปของคุณตำรวจสิ่งที่ขาดหายไปก็คือนกหวีดนะคะ จะอยู่ในช่องตัว C นะคะ ก็ให้นักเรียนวาดรูปนกหวีดลงไปค่ะ ส่วนอีกสี่ข้อที่เหลือนะคะ คุณครูคิดว่าไม่น่าจะยากนะคะ ให้เด็กๆลองทำดูนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ